และกุญแจที่ 4 สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ผมถือว่ากุญแจดอกนี้เป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดใน 3 กุญแจที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ กุญแจอย่างที่ 4 นั้นก็คือ ความคงเส้นคงวา ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า หรือในการรักษากฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติของพระเจ้า ความรักของพระเจ้า ไม่มีเงื่อนไข ความรอดที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าไม่มีเงื่อนไข แต่พระพรของพระเจ้า ชีวิตที่รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มีพลังชีวิตที่มีสิทธิอำนาจเนี่ยมันมาจากการกระทำของเราที่เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามใจพระเจ้าทำตามบทบัญญัติของพระเจ้า การทำตามใจพระเจ้า หรือว่าการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยมันก็คือการที่เรารักษาการที่เรา appreciate การที่เรา ทำ ตามพระบัญญัติของพระเจ้า และพระบัญญัติของพระเจ้าคืออะไร พระบัญญัติของพระเจ้าง่ายๆครับพระบัญญัติของพระเจ้าก็คือความรักของพระเจ้าที่มีให้กับเราเป็นแนวทางแห่งสันติ เป็นแนวทางความเจริญรุ่งเรือง นี่คือบัญญัติที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าถ้าดำเนินตามทางนี้แล้ว ท่านจะได้รับความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าอุปสรรคใดๆโรคภัยไข้เจ็บใดๆถ้าท่านทำตามพระบัญญัติของเราแล้ว ชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรืองแต่สิ่งที่สำคัญอยู่ในกุญแจดอกที่ 4 นี้ คือคนเรามักจะขาดจากพระพรของพระเจ้า เพราะว่าเราไม่มีความต่อเนื่องในการที่จะทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระเจ้า คุณลุงคุณป้าหลาย ๆ ท่านในที่นี้ชอบปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมฮะท่านหว่านเมล็ดลงไปในพื้น แล้วก็ท่านแค่รดน้ำวันเดียวหรือเปล่าฮะครั้งเดียวพอจบละปล่อยตามไปตามยถากรรม หรือว่า รดมันพอมันเริ่มมีดอกขึ้นมาหยุดดูแลมันหยุดรดน้ำให้กับมัน ท่านทำแบบนั้นหรือเปล่า ไม่เลยใช่ไหมฮะแต่ทำไมเราถึงทำแบบนั้นกับชีวิตทางด้านจิตวิญญาณของเรา เรามีพระเจ้าแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ไม่มีพระเจ้า เราก็หันหลังกับพระเจ้าเฮ้ยได้เห็นพระพรพระเจ้านิดหนึ่งนี่คือโอ้พระเจ้าให้พระพรเราเยอะแล้วพระเจ้าคงไม่มีพรให้กับเราแล้วก็เลยหันหลังกับพระเจ้า ก็เลยทำให้ขาดพระพรจากพระเจ้า หรือบางคนไปยิมใช่ไหมฮะ เราไปยิมเนี่ยไปยกน้ำหนัก กึ๊บครั้งเดียววาง แล้วก็หายใจจากยิมอีกสักเดือนหนึ่งแล้วกลับมายกแค่ครั้งเดียวปุ๊บแล้วก็ลงไป อย่างนี้กล้ามหรือว่ากำลังหรือว่าสุขภาพที่ดี มันจะตามท่านมาปะครับ มันก็ไม่ตามท่านมาเพราะว่าท่านไม่มี consistency หรือว่าความต่อเนื่องในการดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระเจ้า มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก พระเจ้าทรงสร้างแล้ว install พลังแห่งการเลือกและอิสระในการเลือกกับท่าน ว่าท่านเนี่ยจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า ถ้าท่านดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง เดินกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องทำตามพระบัญญัติพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับที่ในหนังสือโยชัวครับได้เขียนไว้เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนิดหนึ่งดีกว่าว่าโยชัวเนี่ยพูดว่ายังไงบ้างครับในหนังสือโยชัวบทที่ 1 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 นะครับเพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด ระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งหมด กี่ข้อนะฮะ ทั้งหมดนะฮะถ้าท่านต้องการพระพรทั้งหมดท่านก็ต้องทำตามพระบัญญัติทั้งหมดนะฮะซึ่งโมเสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาไว้อย่างนั้นอย่าหันไปจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกที่ที่เจ้าไป อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากเจ้าแต่จงตรึกตรองมันทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้แล้วเจ้าจะมีความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จเราจะเห็นได้เลยว่าพระคัมภีร์ตรงนี้พระเจ้าทรงอยากเน้นย้ำให้คนของพระองค์เนี่ยปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์อย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนเห็นภาษาที่พระเจ้าใช้ไหมฮะอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนอย่าหันเหออกไปจากธรรมบัญญัติของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาเพื่อที่เราจะได้ประสบความสำเร็จ เห็นไหมครับว่าความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางด้านความรู้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานและความสำเร็จทางด้านจิตวิญญาณมันจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่พระคัมภีร์ หนุนใจให้เราทำนั่นก็คือการที่เราทำทุกอย่างอย่างต่อเนื่องมีหลายคนนะครับที่มาที่โบสถ์เราแล้วบอกว่าโอ้เห็นชีวิตของคุณป้าคุณลุงคนนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะเป็นเหมือนเขาจังเลยทำไมชีวิตของเขามีพระพรลูกๆก็ดีชีวิตหลังเกษียณโอ้โหไปเที่ยวไปอยู่ในครูซบ้างไปเที่ยวที่นู่นที่นี่บ้างทำไมชีวิตดีจังเลยคำถามก็คือว่า ท่านพร้อมที่ทำเหมือนเขาหรือเปล่าล่ะท่านเห็น result หรือว่าผลลัพธ์ในชีวิตของเขา แต่ว่าท่านพร้อมที่จะดำเนินชีวิตตามพระเจ้าในทุกๆวัน เหมือนกับป้าติ๋วเหมือนกับลุงกุลอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนกับอาจารย์สมชายหรือเปล่าบางคนบอกว่าโอ้ยอาจารย์โจแบบชีวิตดีจังเลยแบบว่าได้เที่ยวได้เทศนามีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดีชีวิตอาจารย์โจทำไมดีจังเลยผมบอกว่าเพราะว่าผมมีชีวิตที่ดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าตามพระบัญญัติของพระเจ้าผมรักพระเจ้า และผมไม่ได้แค่รักพระเจ้าดำเนินตามพระวจนะพระเจ้าแค่1วัน2วัน1ปี10ปีแล้วผมก็หยุดเดินดำเนินตามพระเจ้าแต่ว่าในทุกๆวันผมดำเนินชีวิตตามพระเจ้ามีความ consistency บางทีอาจจะขึ้นบ้างลงบ้างแต่ว่าผมก็มี consistency หรือว่าความต่อเนื่องในการที่จะเดินตามพระเจ้าแล้วก็ appreciate พระธรรมบัญญัติของพระเจ้าผมจึงมีชีวิตที่ดีคุณป้าคุณลุงในโบสถ์ Seventh Day Adventist เราจึงมีชีวิตที่ดีเพราะว่าเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามาตลอดชีวิตของเราหลายๆท่านในที่นี้อายุ80 90 ปีมาโบสถ์ไม่เคยขาดทั้งเสาเลยนอกจากจะไม่สบายไม่เคยขาดโบสถ์สักเสาเลยนะฮะนี่คือรูทีนชีวิตของเขาหลายๆท่านก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าท่านพร้อมที่จะทำเหมือนกับบุคคลเหล่านี้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่เขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องไม่ได้ยกเวทแค่ครั้งเดียว2ครั้งมาโบสถ์ตามความรู้สึกตามเวลาที่ตัวเองสะดวก มันก็ไม่ได้รับพระพรอย่างเต็มที่จากพระเจ้าเพราะพระเจ้าบอกว่าให้ท่านเนี่ยอย่าขาดการประชุมมาหาพระพรของพระเจ้าถึงแม้ว่ามาโบสถ์บางทีอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรไม่ได้รับอะไรบ้างแต่มันคือพระพรทั้งนั้นเลยท่านยินดีที่จะมีชีวิตที่มีความต่อเนื่องกับพระเจ้ามาโบสถ์อย่างต่อเนื่อง ศึกษาพระเจ้าอย่างต่อเนื่องทุกวันอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวันหรือเปล่าถ้าท่านทำแบบนี้ได้ท่านมีความต่อเนื่องกับพระเจ้าได้ชีวิตของท่านจะขึ้นอยู่บนที่สูงแห่งแผ่นดินโลกเหมือนกับคุณลุงคุณป้าในโบสถ์นี้ เพราะฉะนั้นกุญแจที่4เนี่ยจึงเป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดคือการที่ท่านมีชีวิตที่ต่อเนื่อง กับพระเจ้าไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ใช่ขาดขาดเกินเกินไม่ใช่มาบ้างไม่มาบ้างทำบ้างไม่ทำบ้างท่านก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างไม่เต็มที่เหมือนกันไม่ใช่เพราะพระเจ้าไม่รักท่านแต่พระเจ้าให้เกียรติท่านต่างหากถ้าท่านหันหลังให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ดึงท่านกลับมาแต่พระเจ้าโอ้เสียดายจังเลยคนนี้แบบเดินออกจากเราแล้วแบบขาดตอนกับเราแล้วไม่มีความต่อเนื่องกับเราแล้วเราพยายามจะเรียกเขากลับมาแต่เขาก็ไม่กลับมาแต่วันหนึ่งถ้าเขากลับมาเราก็จะอวยพรเขาเหมือนเดิมนะแต่ว่าพอเราไม่เห็นว่าพอเราไม่มีความต่อเนื่องกับพระเจ้าเนี่ยไปกลับไปกลับทำบ้างไม่ทำบ้างมาบ้างไม่มาบ้างทำอะไรตามใจตัวเองแทนที่จะเป็นตามใจพระเจ้าเนี่ยการที่เราไม่มีความ ต่อเนื่องตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ขัดท่อพระพรของพระเจ้าในชีวิตอย่างมากเลยพระเยซูเองทรงตอกย้ำหลักการนี้เกี่ยวกับความต่อเนื่องกับพระเจ้าไว้ในยอห์นบทที่15ข้อ7คือพระเยซูทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะให้ท่านกับผมเนี่ยมีพระพรจากพระเจ้าอย่างไม่ขาดสายนะครับในยอห์นบทที่15ข้อ7ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็ได้สิ่งนั้นลงมาในข้อที่10นะครับถ้าพวกท่านประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็จะติดสนิทอยู่กับความรักของเราเห็นลักษณะภาษาที่พระเยซูทรงใช้ไหมครับมันเป็นลักษณะภาษาแห่งความต่อเนื่องติดสนิทอยู่กับพระเจ้าแล้วสิ่งที่ท่านขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้ทั้งสิ้นจริงๆถ้าเรากลับไปในข้อที่5นะครับพระเยซูว่าเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทกับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากแต่ถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยท่านจะพ่ายแพ้โรคภัยไข้เจ็บที่ท่านอยู่มันจะไม่รับการเยียวยารักษาเพราะท่านไม่มีความต่อเนื่องกับฤทธานุภาพที่นำการเยียวยาให้กับท่านได้ท่านไม่มีความต่อเนื่องกับพระเจ้าผู้ทรงจะอวยพรให้กับชีวิตของท่านได้ตลอดทั้งชีวิตของท่านไม่ใช่แค่วัน2วันปี2ปี3ปีแล้วก็เลิกนับถือเลิกมีความเชื่อในพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าคนที่จะเข้าสู่พระพรอันบริบูรณ์ได้นั้นเขาจำเป็นต้องมีความต่อเนื่อง consistency ในการที่จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระเจ้า และนั่นคือกุญแจที่สำคัญที่สุดผมบอกตรงๆเลยว่าบางทีเนี่ยมันต้องข่มตัวเองมันต้องพยายามจะเอาชนะใจตัวเองในการที่จะดำเนินตามสิ่งที่พระเจ้าวางไว้ซาตานมันได้หว่านกลยุทธ์มากมายที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ติดสนิทไม่ต่อเนื่องกับพระเจ้ากลยุทธ์ของซาตานอาจจะเป็นหว่านงานมาล่อเราเพื่อที่เราจะได้ออกจากทางพระเจ้ามันอาจจะหว่านความรักมาให้กับเราซาตานมันจะหว่านความหอมหวานทางด้านเนื้อหนัง ชื่อเสียงหรือว่าความรู้สึกดีนะฮะหรือว่าความประสบความสำเร็จซ้ำมันจะหว่านเพื่อล่อเราเพื่อเราจะได้ออกจากทางพระเจ้าเห็นไหมฮะเมื่อเราออกจากพระเจ้าตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าโอ้ยมันรู้สึกดีมันดีจังเลยแต่ at the end แล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยชีวิตทำไมมันไม่เหลืออะไรเลยมันไม่มีความหมายอะไรเลยมันตามหาความหมายลึกๆไม่ได้เลยนะจนกว่าเมื่อเราจะกลับมาติดสนิทพระเจ้าเมื่อเราติดสนิทพระเจ้านะขอให้เราติดสนิทพระเจ้าแล้วเดินไปเรื่อยๆกับพระเจ้าทำตามพระบัญญัติพระเจ้ามานมัสการพระเจ้าอย่างต่อเนื่องอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์อย่างต่อเนื่องและท่านจะค้นพบว่าไอ้สิ่งต่างๆที่โลกนี้อยากได้ที่ซาตานมันหว่านเนี่ยเมื่อเราให้พระเจ้ามาก่อนเนี่ยพระเจ้าก็มีพระพรของพระองค์ที่มันเหนือสูงกว่าดีกว่ามีความหมายมากกว่าสิ่งที่ซาตานมันล่อลวงด้วยซ้ำนั้นซาตานเนี่ยมันทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้เราไม่ต่อเนื่องกับพระเจ้า พระเจ้าก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยต่อเนื่องกับพระเจ้าโดยเฉพาะวันนี้พระเจ้าส่งผมมาบอกกับท่านกำชับกับท่านว่ากุญแจที่4เนี่ยคือกุญแจที่สำคัญมากคือความต่อเนื่องที่ท่านต้องมีกับพระเจ้าทุกวันนี้ผมอธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างหนักเลยว่าขอให้ตัวผมเองเนี่ยมีความต่อเนื่องกับพระเจ้าภรรยาของผมสมาชิกโบสถ์ของผมญาติพี่น้องของผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีความต่อเนื่องพระเจ้า เพื่อที่เราทุกคนจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าจากวันนี้10 ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้าแม้แต่ในความตายเราก็จะได้เห็นพระพรของพระเจ้าแต่คนที่หันหลังพระเจ้าแล้วไม่มีความต่อเนื่องพระเจ้าเนี่ยผมก็รู้สึกเสียใจที่เขาเลือกทางนั้นไปและผมเชื่อว่าพระเจ้าก็เสียใจเหมือนกันที่เห็นคนเหล่านี้เนี่ยไม่มีความต่อเนื่องกับพระเจ้าเพราะว่าจริงๆพระเจ้ายังมีพระพรอีกมากมาย ที่จะให้กับเขาอะแต่เพียงแต่เขาไม่ได้เข้ามารับไม่ได้เอาไปเท่านั้นเองมันก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายก็ขอให้พระเจ้าทรงเสริมกำลังท่านนะครับเพราะฉะนั้นในปีใหม่นี้มีกุญแจอยู่4ดอกด้วยกันที่จะเปลี่ยนแปลงความโศกเศร้าให้เป็นความชื่นชมยินดีเปลี่ยนแปลงความย่ำแย่ในการเริ่มต้นปีให้ได้รับการเยียวยา4อย่างนี้จะเป็นชีวิตจะเป็นพลานามัยจะเป็นความชื่นชมยินดีให้กับท่านตลอดทั้งชีวิตถ้าท่านทำมันอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือ 1. ท่านจำเป็นจะต้องมีความรู้ในพระวจนะของพระเจ้ากฎบัญญัติของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำท่านจะต้องมีความรู้กับสิ่งเหล่านั้น 2. ท่านจำเป็นจะต้องเก็บรักษาพระสัญญาของพระเจ้าไว้ในคลังแห่งชีวิตของท่านและไม่ใช่เพียงแต่เก็บรักษาเท่านั้นท่านจำเป็นจะต้องเคลมพระสัญญาของพระเจ้าในชีวิตของท่านด้วยและอย่างที่3ท่านจำเป็นจะต้องห้อมล้อมชีวิตของท่านครอบครัวของท่านด้วยชุมนุมชนแห่งความเชื่อคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าเหมือนกันอย่างที่4สิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านจำเป็นจะต้องมีความต่อเนื่อง consistency ในการที่จะดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติพระคำของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าความต่อเนื่องในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จจะเกิดดอกออกผล30เท่า60เท่าและ100เท่านี่คือพระสัญญาของพระเจ้า ความต่อเนื่องครับพี่น้อง อย่าได้ขาดการประชุม อย่าได้ขาดการอธิษฐาน อย่าได้ขาดการอ่านพระคัมภีร์ อย่าได้ขาดการรับใช้พระเจ้าร่วมกันกับชุมนุมชนของพระองค์ อย่าได้ขาดจากความรู้ของพระเจ้า อย่าได้ขาดจากพระสัญญาพระเจ้า จงมีความต่อเนื่องกับสิ่งเหล่านี้ตลอดทั้งชีวิตของท่าน และท่านจะค้นพบว่าทุกๆย่างก้าวในชีวิตเนี่ยมันช่างมีความหมายเหลือเกิน ชีวิตของท่านมันมีพลังเหลือเกิน ชีวิตของท่านมันห้อมล้อมไปด้วยความรัก ท่านจะมีสติปัญญาในการที่จะเอาชนะความมืดต่างๆในชีวิตของท่านได้ เพราะว่าท่านดำเนินกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง และเมื่อท่านดำเนินกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง พระเจ้าจะไม่ปฏิเสธเลยที่จะดำเนินกับท่านอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน และเมื่อท่านกับพระเจ้าเนี่ยดำเนินไปด้วยกันแล้ว ไม่มีอะไรเลยที่ท่านไม่สามารถที่จะทำไม่ได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรยกชูท่านในปีใหม่นี้ สวัสดีครับ